ประหลาดได้อีหยังมาเนี่ย เอาไปไหนอีก ฮะ นั่งอีกละ หนีอีกละ กินบ่ขนมน่ะ กินไหมครับ
บ้านไปเลยจงไม่ให้ดอกมือขนม
ไปนั่ง เอา <laughs> ระวังสิ
90 บาท
นั่งดีๆ ระวังหงายท้องตึมเด้อ
90 บาท แม่น90ซื่อๆเออ
<laughs>
ไล่เป็นหลายอันหลายอย่างหรอกเนี่ยเออแต่ว่า90 บาท
กินบ่ข้าวเหนียว
ว่าเอาอย่างเป็นพิเศษเอาแต่ขนมมาไว้กินซื่อๆ ได้แล้ว
ได้แล้วไปนั่งซื่อๆบ่กิน อ้าคือใจหลายเด้อ
<laughs>
เอามาแต่ไสล่ะ ฮะ ตัวน้อยๆนี่มีอกมีใจแท้ ใส่ข้าวเหนียวหนาไม่ยากินเลย
ให้ย่ากินนะ ให้ย่ากินนะ
มันแก๊สหยังเนี่ยมันแก๊สหยัง
<laughs> ไปนั่งตรงนู้น
บอกมัน
หนูก็เลยบอกว่าเข้ามา เอ้า
โอ้ไป <laughs> เอาไว้ป้าป๋าเตี๋ย ป้าป๋าคือบ่มาเหร
กำลังเลื่อนรถอยู่น่าจะขึ้นมาอยู่แล้วค่ะ
อย่าไปกินข้าวก่อนเบิ่งเอาไว้ทางหลัง
<laughs> โอ้ย
โอ้ยบ่กินดอกว่าซื่อๆเดี๋ยวมันสิตกลงบ้องได้นั่น
ฝากไว้ก่อน ที่ของย่าน่ะนะเจ้าของกินน่ะที่เจ้าของไม่แบ่งให้ย่าเลยอ่ะ